คุมไม่อยู่กรรชัยเตือนแล้วอย่าพูดซัดกลางรายการขอโทษสังคม จากกรณีรายการโหนกระแสวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ให้คู่กรณีเมียเก่า ยกพวกตบเมียใหม่จนดั้งหักที่จังหวัดอุดรธานี มาเคลียร์กันในรายการ ปรากฏว่ากลับมาใส่กันในรายการสด โดยพูดคำหยาบออกมาหลายครั้ง ทั้งที่ทางรายการได้เตือนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว ทำเอาหนุ่มกรรชัย ออกอาการเดือดพูดกลางรายการเหมือนกันว่า กรุณาหยุดพูดคำนี้ให้พี่ได้หรือเปล่าการที่น้องทะเลาะกันแบบนี้ รายการเราสั่งน้องตั้งแต่แรก อย่าพูดคำนี้ออกมา ช่วยบอกคนข้างๆน้องด้วย เราห้ามหลายครั้งแล้วว่ารายการสดเราขอแล้ว อย่าพูดคำนี้ออกมา คุณก็ไม่ฟังกันเลย คนข้างๆหูตึงหูแตกหรือไม่เข้าใจอะไรหรือไง ผมขออย่าพูดอีก มันมีผลต่อสังคมหมู่มากที่เขาดูอยู่ เด็กเขาก็ดู ทะเลาะกันได้ เปิดเวทีให้คุณเคลียร์กัน แต่อย่าถอยในรายการผมทั้งสองฝ่าย ผมขอร้องมันไม่เหมาะสม ฝากบอกคนข้างๆด้วย มันไม่เกี่ยวกับเขาอย่าพูด หนุ่มกรรชัยยังได้ขอโทษผู้ชมรายการและสังคมด้วยว่า ผมต้องขอโทษจริงๆ หากมีคำไม่สุภาพอะไรออกไป ผม control ไม่ได้ ผมผิดเอง ผมต้องกราบขอโทษ ต้องบอกทีมงานไว้ตรงนี้เลย ให้ผู้ชมทั้งหลายเป็นพยาน ถ้ามีเคสประมาณนี้อีก ถ้าไม่ถึงขั้นต้องนำมาเสนอข่าว ผมจะไม่นำมาเสนอข่าวประเภทนี้อีกแล้ว บางครั้งผมให้โอกาสในการที่จะเคลียร์กัน ตกลงกันทางออกที่ดีอยู่ตรงไหน แต่คุณกลับขอโทษนะ ถอยในรายการกันแบบนี้ มันไม่เหมาะสมกับประชาชนที่เขาดูอยู่ด้วย ทั้งสองฝั่งจริงๆ พร้อมทั้งยกมือไหว้ไปทางผู้ชม บอกว่าผมต้องขออภัยด้วยในนามเจ้าของรายการ ทั้งนี้ทางรายการโหนกระแสได้แสดงความรับผิดชอบด้วยการไม่ลงคลิปกรณีดังกล่าวให้ผู้ชมได้ดูรายการแบบย้อนหลังด้วย ขณะที่ชาวเน็ตแห่แชร์เรื่องราวดังกล่าว พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์คู่กรณีทั้งสองฝ่ายที่มีปัญหากัน ทำตัวไม่เหมาะสมออกรายการด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ